นี่แหละครับต้องบอกนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี บอกเลยฮะเป็นประธานในงานเปิดงานคิกออฟนี่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสดสดร้อนร้อนฮะนายกครับต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยเหมือนน้ำหนักท่านนายกผอมลงนะไม่รู้จะเครียดหรือว่างานหนักหรือเปล่าหน้าท่านนี่เลี้ยวไปเลยจากหน้าเหลี่ยมกลายเป็นหน้าเลี้ยว นี่ เป็นไงฮะซึ่งบอกว่าตอนนี้ครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการต่างๆนานาโดยมีคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมด้วยต้องบอกว่ามีหลายภาครัฐนะฮะหลายกระทรวงเนี่ยที่เข้าร่วมในโครงการนี้ครับต้องบอกประชาชนมีความสุขมากขึ้นให้โอกาสความเท่าเทียมคุณผู้ชมฮะโอกาสความเท่าเทียมให้กับคนคนพิการไปก่อนนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกความช่วยเหลือต่างๆนานาการเยียวยาให้ประชาชนแบบเท่าเทียมกัน